วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ning ณัฎฐนิชนะคะ วันนี้เราจะทำ brownie พร้อมเทคนิคดีๆทำยังไงให้ brownie เป็นหน้าฟิล์มนะคะ และบอกวิธีทำยังไงให้ brownie นุ่ม พร้อมบอกต้นทุนการทำ brownie ด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะแรกเป็นเนยนิ่ม 225 กรัม 88 บาทค่ะ ช็อกโกแลตละลาย 45 บาทค่ะ ไก่ 3 ฟอง 24 บาทค่ะ น้ำตาลเบเกอรี่ 300 กรัม 11 บาท แป้งอเนกประสงค์และผงโกโก้ 39 บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีทำนะคะ เราจะเริ่มจากตีเนยกันก่อนนะคะ เนยก็จะเป็นเนยที่เราทิ้งให้นิ่มในอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ตีให้ขึ้นฟูเลยค่ะ เคล็ดลับแรกนะคะทำไมถึงต้องตีเนยให้ขึ้นฟูนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ brownie ของเรานุ่มหนึบนะคะ จะไม่แฉะอย่างเดียวนะคะ ถ้าว่าใช้เนยละลาย ก็เขาจะแฉะกัน การใช้เนยนิ่มตีขึ้นฟูนะคะทำให้ brownie ของเรานุ่มน่าทานนะคะ หากเป็นเนยละลาย ก็จะทำให้ brownie เนื้อแน่นแต่ไม่ฟูเท่าที่ควรนะคะ หากใครชอบแบบไหนก็ลองทำดูนะคะ ไปเราจะใส่น้ำตาลลงไปตีพร้อมกับเนยนะคะ น้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลเบเกอรี่ดีที่สุดนะคะ เพราะเขาจะละลายได้เร็วนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้หน้าเป็นฟิล์มนะคะ ก็ต้องใช้น้ำตาลเบเกอรี่นี่แหละค่ะ ดีที่สุดนะคะ แบ่งใส่ทีละนิดนะคะ แบ่งใส่ลงไปแล้วก็ตีนะคะ พอเข้ากันสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราถึงจะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปนะคะ นะคะ เราจะแบ่งน้ำตาลลงไปตีแบบนี้จนหมดนะคะนี่ค่ะ เราต้องการให้น้ำตาลละลายมากที่สุดที่จะทำได้นะคะ เพื่อ brownie ของเราจะได้เป็นหน้าฟิล์มนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำตาลเริ่มละลาย เนยก็เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีครีมสวยฟูสวยเลยค่ะ จะมีคำถามว่าแล้วใช้น้ำตาลเม็ดใหญ่เม็ดปกติที่เป็นเราใช้ทำอาหารทำขนมแล้วเนี่ยได้ไหม ได้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ละลายมากเท่าที่ควร แล้วเขาก็จะไม่เป็นหน้าฟิล์มให้เรานะคะ แต่เราต้องตีนานมากนะคะ ให้น้ำตาลละลายมากที่สุดเท่าจะทำได้นะคะ ก็จะเป็นฟิล์มได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปก็ใส่วานิลาลงไปในไข่ได้เลยนะคะ เพราะเป็นของเหลวเหมือนกัน หากใครอยากจะให้กลิ่นของ ช็อกโกแลตนะคะ เข้มข้นขึ้นก็เปลี่ยนเป็นกาแฟได้นะคะ กาแฟ 1 ช้อนโต๊ะ วานิลา 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ต้องการกาแฟก็เป็นวานิลาได้เลยค่ะ นี่ค่ะเราจะใส่ไข่ลงไปนะคะ แบ่งใส่ทีละฟองนะคะ เราจะไม่ใส่ทีเดียวหมดเลยทั้ง 3 ฟองนะคะ แบ่งใส่ 1 ฟองแล้วก็ตีค่ะ ตีให้เนยกับไข่เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราถึงจะใส่ใบต่อไปนะคะ ตีจนไข่และเนยขึ้นฟูเลยนะคะ ถึงจะใส่ไข่ใบต่อไปนะคะ เราจะแยกใส่ทีละใบจนหมดนะคะ ค่อยๆตีค่ะ นี่ค่ะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ใบที่2ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะพักตีนะคะ เราจะไม่ใส่ไข่ใบที่3ลงไป จนกว่าไข่ที่เราเพิ่งใส่ลงไปจะเข้ากันดีกับส่วนผสมของเนยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ ถึงจะใส่ใบที่3ลงไปค่ะ ค่ะ ค่อยๆตีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มหนืดขึ้นมากขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะตีจนกว่าเขาจะผสมเข้ากันดีนะคะ เป็นครีมเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตีจนไข่เข้ากันดีกับเนยแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ใบที่3ลงไปค่ะ ตีต่อไปนะคะ ให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเดิมเลยค่ะ ตีมาสักพักนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปาดขอบชามกันนะคะ นี่ค่ะ ใช้ไม้พายเบเกอรี่นี่แหละค่ะ ปาดขอบชามให้เนยที่ส่วนผสมต่างๆที่กระเด็นติดนะคะ ออกลงมาให้หมดนะคะ ส่วนผสมของเนยก็ได้ที่แล้วนะคะ หลังจากตีมาสักพักหนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะใส่พระเอกของเราลงไปค่ะ นั่นก็คือช็อกโกแลตละลายค่ะ เราจะเทช็อกโกแลตที่เราละลายไว้เรียบร้อยนะคะ ลงไปในชามที่เราตีเนยกับไข่ไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ช็อกโกแลตของเราที่เราละลายไว้ 1 ถ้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 260 กรัมนะคะ ถ้าใครไม่อยากตั้งหม้อละลายก็ไมโครเวฟได้นะคะ 1 นาทีเราเอาออกมาคน จากแล้วก็ปิดฝากลับหน้าไมโครเวฟอีกหนึ่งครั้งก็อีก 1 นาทีนะคะ โดยประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ช็อกโกแลตเขาก็จะละลายหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตีเขาอีกรอบนะคะ ให้ส่วนผสมของเนยแล้วก็ช็อกโกแลตเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นสีช็อกโกแลตอ่อนๆแบบนี้นะคะ เราจะตีต่อจนทุกส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ไม่เหลือช็อกโกแลตติดค้างอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเนยแล้วก็ช็อกโกแลตละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ นั่นก็คือ การร่อนแป้งพร้อมผง ช็อกโกแลตผงนะคะ นี่ค่ะ อ้ออย่าลืมเติมเกลือ ครึ่งช้อนชานะคะ ลงไปในส่วนผสมของแป้งแล้วก็ผงโกโก้ เกลือลงไปในแป้งและผงโกโก้เรียบร้อยนะคะ ก็คนเขาหน่อยนะคะ เขาจะได้ ไม่กระจุกนะคะ ถึงแม้เราจะร่อนเขาก่อนนะคะ แต่ก็เพื่อความ ชัวร์นะคะ คนเขาด้วยนะคะ เราจะร่อนแป้งกับผงโกโก้พร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แป้งก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์ 120 กรัม ผงโกโก้ก็ 75 กรัมนะคะ ร่อนพร้อมกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องร่อนนะคะ เพราะว่าผงโกโก้เขาอาจจะชื้นแล้วจับเป็นก้อนนะคะ แป้งของเราก็เหมือนกันนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะใช้ไม้พายนั่นแหละค่ะ ค่อยๆตะล่อมเขานะคะ เราจะไม่คนเขาแรงนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆตะล่อม ค่อยๆกดเขานะคะ ค่อยๆสับเขาค่ะ เห็นไหมคะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่งั้นผงโกโก้กับแป้งจะปลิวนะคะ โดยเฉพาะผงโกโก้เนี่ยแหละค่ะ ตัวดีที่จะปลิวเยอะที่สุดนะคะ ตะล่อมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีผงแป้งแล้วก็ผงโกโก้หลงเหลือแล้วนะคะ นี่ค่ะ พยายามเช็คด้านล่างด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่ถาดอบกันนะคะ ถาดอบของเราก็รองด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปในถาดอบให้เต็มเลยนะคะ เทใส่ถาดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเกลี่ยให้เรียบนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ทั้งถาดเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะหนึบๆนะคะ เขาจะไม่เหลว นี่ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยเขาค่ะ ให้เท่ากันทั้งถาดเลยนะคะ เวลาอบเขาจะได้ สวยงามนะคะ ระหว่างนี้ก็อุ่นเตารอไว้ได้เลยนะคะ ที่ 180 องศา เราจะอบเขาที่ 30 นาทีนะคะ หมั่นเช็คด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ brownie ที่อบเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักให้เย็นก่อน ถึงจะตัดนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะนิ่มเกินไปที่จะตัดนะคะ Ning ทำต้นทุนการทำ brownie ครั้งนี้ไว้ให้แล้ว หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ